ไม่เช็คบูโร บริการรวดเร็วทันใจ สวัสดีค่ะ ชื่อแอ๋วค่ะ รู้จัก Land for Loan ใน Facebook อะค่ะพอดีมี แผนว่าจะ ขยายกิจการของอพาร์ตเมนต์แล้วก็มีการ renovate ด้วย ก็เลยสนใจที่จะหาเงินทุน แล้วก็ไป search หาเจอ Land for Loan ใน Facebook พยายามศึกษาดูแล้วอ่ะก็คิดว่ามีความน่าเชื่อถือ ค่ะ ก็ติดต่อเข้าไป รวดเร็วทันใจสำคัญคือไม่เช็คบูโร บริการยอดเยี่ยมค่ะ แนะนำค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ